พศ119ครับจำได้นะ
ครับ
19ก็ ตอนนั้นครูสมภพเขา ประชันวัดพิเรนบ่อยนะ
อ๋อครับ
แล้วก็ปีนั้นอ่ะ เขาจะลงประชันด้วยแต่นี้เขาจำกัดอายุ
อ๋อครับ
คนของคนเครื่องทั้งหมดอ่ะไม่ให้เกิน35 ปี
ครับ
พอดีครูน้ำว้าพี่แดงเขาอายุเกิน
ครับ
สมนึกเขาก็ครูก็เลยหาคนของใหญ่ ครูหาคนของใหญ่ว่าให้อนุญาตให้สมนึกอ่ะหาพ่อสมนึกเป็นคนละนาดใช่ไหม นึกเขาบอกผมมีเพื่อนอยู่คนนึง
อา
ก็คือผมเนี่ย แล้วสมนึกเขาก็พามา สมนึกก็พามาที่บ้าน พาครูมาที่บ้านผมนะ ตอนนี้ครูเนี่ยก็เป็นคนค่อนข้างถ้าจะถามว่า ลูกเต้าเหล่าใครอะไรเงี้ย
จะถามก่อนว่าเรียนกับใครมาอะไรมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พอดีท่านมาเจอ พ่อผมพอดี
อา
พ่อผมก็เลยถามว่าท่านรู้จักกันไง
อ๋อครับ
พ่อเลยถามอ้าวพบไปไหนมา ครูเขาบอกว่าเนี่ยสมนึกเขาพามาจะมาหาไอ้เด็กชื่อตุ่มหน่อย
<chuckles> แปลว่าครูมาหาถึงบ้านนะครับ
ก็ ครับสมนึกเขาพามาสมนึกพามา
อ๋อ ครับๆตอนนั้นคือจะไปตีให้วงอะไรครับครูครับ
ก็ วงครูภพเนี่ยนะครับ
วงครูสมภพขำประเสริฐเลยประชันที่วัดพระพิเรนทร์นะครับ
ครับตีที่วัด ประชันที่วัดพิเรนนะครับตอนนี้คนของใหญ่เนี่ยมันไม่มีอ่ะคุณน้ำว้าอายุเกิน
อายุเกินครับ
ก็ต้องหาคนของใหญ่แทนก่อนคนหนึ่ง
ครับๆครับ
นึกเขาก็แนะนำผมอ่ะ พอมาเจอ กับพ่อครูภพมาเจอกับพ่อเขารู้จักกันอยู่แล้วไง
ครับๆ
ครูภพบอกจะมาหาไอ้เด็กที่ชื่อตุ่มหน่อย
อะฮะ
พี่รู้จักไหมเฮ้ยลูกชายผมเอง
<chuckles> อาๆ
ครูเขาก็เลย
อา
ลงออกไป
แล้วครูสมภพได้ทดสอบได้อะไรยังไง
ต่อหนึ่ง สอบฮะสอบก็
ครับ
ท่านก็บอกความต้องการว่าเนี่ยอะไรเนี่ยให้สมนึกพูด
อ๋อครับ
ผมก็ดีใจอะครูสมภพมาบ้านเพราะผมเคยเห็นแต่ท่านวัดพระพิเรน
เคยได้ยินอยู่แล้วเคยเห็นอยู่แล้ว
เคย รู้กิตติศัพท์นั่นคิด คือเคารพท่านอยู่แล้วอ่ะครูบาอาจารย์ตอนนี้อุ้ยท่านมาบ้านนึก
ครับ
มีอะไรเปล่านึกเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ เราก็บอกโหเป็นถือว่าเป็นบุญผมเลยครับครูเอาผมไปตีฆ้องอ่ะเขาบอกยัง
ครับ
ต้องลองก่อน
อ๋อ <chuckles>
เขาก็บอกพ่อผมว่า
อา ครับ
อย่าว่ากันนะพี่ผมขออนุญาตลองนิดนึง
ได้ไม่ได้ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ครับ
ก็มีเครื่องไหมมีครับเครื่องอยู่บนบ้านครับท่านก็ ใจเย็นๆใจเย็นท่านก็ ลองต่อให้ผม เพราะจะต้องไปเดี่ยวไอเฮียใช่ไหมเขาบอกต่อเลยไหมเธอพร้อมยังบอกพร้อมครับครูครับ
อ๋อ ครับครับ
แต่ก็ตีอากาศอ่ะ นี่
อ๋อ
ตีอย่างเงี้ยตีอย่างเงี้ยปุ๊บผมก็ ครูว่าเอาสิฉันต่อแล้ว ผมก็อ่ะ ตีตามนี้เลยครับครูบอก ไม่เอ่ยเสียงด้วยนะ
อ๋อครูสมภพไม่ได้นอยเสียงด้วย
ไม่ได้น้อยเลยไม่ได้น้อยเลย
ทำเป็นมือ อาครับ อา
ผมก็
ทดสอบ
ฮะทดสอบผมก็ทงติ้งนะนะแต่แรงติ้งนะแดงครูบอกถูกอ่ะวรรคสอง
อาๆ
หนึ่งหนึ่งทง ท่านทำมืออย่างเดียวนะ ผมก็ตีแดงแดงแดงทงแต่แดงเตือนแต่แดงแต่แท่งแดง ครูผมก็บอก เอานึกเอาไอ้เนี่ย
ใช้ได้ <laughs> แต่ตอนนั้นน่ะอาเฮียเนื้อได้อยู่แล้ว
โอเคโอเค ไอเฮียเนื้อได้อยู่แล้วฮะ
เนื้อได้อยู่แล้วครับๆๆครับ
แกก็บอกเนื้อได้แหละเขาบอก นึกตกลงเอาเนี่ยเอาเจ้าตุ่มนี่แหละ
อา
โอเค แล้วเขาก็บอกพ่อ เขาเรียกพี่นะเขาเรียกพี่พินผมขออนุญาต
ครับ
เอาลูกชายไปใช้หน่อยนะ
ก็เป็นอาเฮียเพลงแรกที่ได้ต่อของครูใช่ไหม
ครับต่อเดียวเลย
ต่อเดียวเลยครับ
เดียวไอเฮีย
นักดนตรีรุ่นนั้นมีใครครับที่ตีวัดพระพิเรนทร์ปีนั้นครับครู
สมนึกตีระนาด
อา
ผมตีของใหญ่
อา
ผมตีของใหญ่แล้วก็ เรื่องตีของเล็ก เรื่องตีของเล็ก แล้วก็พี่แดงยังอยู่พี่แดงตีทุ้ม
ครับ
พี่แดงน่าคุยอายุ35พอดี
ครับอ๋อครับ
พี่แดงตีทุ้มพี่แดงตีทุ้มเกินคนเดียวคือพี่น้ำว้าแล้วก็พี่พงษ์อายุเกิน
อา อ๋อครับ
พอเสร็จงานนั้นแกก็ ท่านก็เลยพูดว่า อะไรแล้วแต่ถ้าเครื่องรับดีเครื่องส่งดีอ่ะมันก็ไปได้ไกล
หมายถึงครูกับศิษย์ที่จะต่อกันใช่ไหมครับ
ครับครับ ใช้คำพูดว่าเครื่องรับกับเครื่องส่ง
อา
ถ้าเครื่องส่งดีเครื่องรับดีมันไปไกล
ครับ
ถ้าเครื่องรับดีเครื่องส่งไม่ดีหรือเครื่องส่งไม่ดีเครื่องรับดีอะไรมันก็ไปกันไม่ได้เขาบอก
อา
อย่างเงี้ยไหว
อา
ผมก็เลยบอกครู ครูครับ ถ้าซ้อมเพลงหรืออะไรเนี้ยมาที่บ้านผมได้เลยนะผมยินดีเลยเพราะว่าบ้านผมมันตึก4ชั้นเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
ซ้อมชั้น4มันไม่ได้ยิน
ก็มีเครื่องมีวงก็จะได้มาซ้อมได้ครับ
เพราะนึกเขาบอกแล้วบอกเฮ้ย ยังไงมาซ้อมบ้านเองได้ไหมเพราะว่าที่ซ้อมมันไม่มี
ครับ
บอกได้เลยเพื่อนได้เลย
ครับ
ครูก็เลย นัดคนอื่นก็มารวมที่บ้านผมหมด
อืมครับ
ครูท่านก็ให้ความเมตตาแบบมาเองเลย
มาต่อมาปรับให้ครับๆ
หามาต่อ กลายเป็นต่อที่บ้านผมเนี่ย
อา
ต่อด้วยปรับด้วยก็จะอยู่กันที่นั่นนะฮะ
ครับครับ
ทำกับข้าวกับปลากินก็
คุณครูดุไหมครับ
ไม่ดุฮะ
บุคลิกท่านเป็นยังไงเวลาต่อเพลงให้
ท่านจะขึงฮะ ต้องจริงจัง
ไม่ค่อยพูดหรือเปล่าครับ
ไม่ค่อยพูดนะไม่ค่อยพูดคือ
ทำให้ดูเฉยๆ
ถ้าพูดก็คือต่อเลย ต่อแต่ว่าถ้าท่านจะพูดท่านก็บอกเฮ้ยจะยกมือทำไมเนี่ยของใหญ่ จำไว้เลยง่ายๆเลยนะมือไหนไม่ใช้อย่ายก
อืมนี่ที่สิ่งที่ท่านเน้น
ใช่
ให้
ท่านไม่ได้บอกว่าท่านบอกจะตีให้ประคบให้ประคบให้เยอะประคบได้ไงประคบแต่นี้เราก็
ตีเปิดหมด
คอยจะเปิดหมดท่านบอก เอาง่ายๆมือไหนไม่ใช้อย่ายกเราก็ต้องตีแต่แดงห้ามยกสาย
ครับ
แต่แดงแต่แดง
ก็ต้องแหนไปหมด
ยกเมื่อไหร่ใช้เมื่อนั้น
อา
เราก็ลองมาลองตียกเมื่อไหร่ใช้เมื่อนั้นอ๋อมันกลายเป็นประคบนี่เอง <laughs> ประมาณนั้นก็เลยเคยตีก็บอกแล้ว เวลาเราตีเพลงอย่างเงี้ย ไม่ยกถ้ายกเมื่อไหร่ใช้เมื่อนั้นมันจะไปเข้ากับเวลาเราตีเดี่ยว พอเราตีเดี่ยวเนี่ยมันเท่ากับเราประคบไปในตัวเลย แต่ข้อสำคัญที่สุดต่อไปแล้วท่านก็จะทวนให้ว่า นั่งฟังแม่นหรือยังแม่นหรือยังอย่างสมมติเดี่ยวอะไรเงี้ยแม่น แม่นแน่นะ คือ ถ้าเรารับปากว่าแม่นแล้วห้ามลืม ลืมไม่ต้องมาถาม
<chuckles>
ห้ามย้อนมาถามนะฉันถามแล้วว่าแม่นหรือยัง
ครับๆอา
ถ้าเอาไปแล้วลืมเนี่ยแสดงว่า ไม่ชอบทางฉัน
อ๋อ <chuckles> จะเปลี่ยนทางใหม่อาๆ
<laughs> ถ้าชอบก็ต้องแม่นสิ
อาๆ
อะไรเงี้ยแต่ท่านจะถามก่อนให้ท่องดูเอาแม่นแล้วนะแม่นแน่นะ อ่ะแล้วห้ามถามนะ
อา
ที่เห็นที่ท่านถนัดนะ สิ่งที่ท่านถนัดที่แบบตาบได้เลยเนี่ย ผมเห็นของใหญ่กระทุ้ม นะแต่พอมาดูแล้วท่านคิดทางของเล็กทางระนาดให้สมนึกเนี่ย แสดงว่าท่านเปลืองหมดเลยฮะ ท่านเปลืองมากไม่งั้นคิดเดี่ยวระนาดเขียวเดี่ยวของเล็กอะไรไม่ได้ขนาดนั้นฮะ
คิดไม่ได้ แล้วก็แต่งเพลงประพันธ์เพลงด้วย
แต่งเพลงนี้ไม่ต้องพูดเลยลึกอะผมที่โตมาเนี่ยผมแต่งเพลงได้ไปอะไรก็ได้ท่านอะตัวอย่างนิดเดียวนะได้จากไอเฮียที่ท่านต่อเนี่ย ท่านอธิบายนี่เดี๋ยวพอต่อไปสองวรรคแล้วท่านอธิบายนิดเดียวมันเนี่ย ผมแต่งเพลงได้เลย
คือไม่ได้ทำให้ตีตามเฉยๆท่านอธิบายด้วย
ไม่ฮะ ฮะ
อา
ต่อไปอธิบายไปเนื้ออย่างนี้นะ
อา
ทำอย่างนี้นะ
เป็นอะไรได้อีกบ้างนะครับ
สมมุติว่า ตีไปอย่างเงี้ยจะจบวรรคเนี่ยเราก็ต้องลงลูกนี้ไหมไม่อะเขาบอกถ้าอย่างนั้นมันเป็นตีคนเดียว ถ้าตีคนเดียวตีเดี่ยวมันต้องอ้อมไป อ้อม ขึ้นท่านี้ก็ถึงบ้านใช่ไหมนู่นเราไปลงท่านู้นก็ถึงบ้านเหมือนกันแต่ไปอ้อมไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อา
บางทีแบบฝากต้องสองวรรคสามวรรคอะแล้วค่อยไปลงเขาบอกตีเดี่ยว ขึ้นอย่างหนึ่ง แล้วก็ตีกลางอย่างหนึ่งมันต้อง คดเคี้ยวมีอะไรเงี้ยลู่ทาง ซับซ้อนหน่อย
ครับ
ถ้าเธอตีอย่างเงี้ยขึ้นมาเขาก็รู้แล้วว่าอ๋อเดี่ยวไอ้นี่
จะไปไหน
พอตีไปเขาก็ท่องปากไปมันอย่างนั้นเขาไม่เรียกเดี่ยวอย่างนั้นเขาเรียกตีคนเดียว <laughs> ใช่ใช่ใช่
<chuckles> ต้องให้คาดเดาไม่ได้ คาดเดาไม่ได้
ท่านก็จะบอกเงี้ยแบบ ถ้าตีอย่างนั้นน่ะเขาเรียกตีคนเดียวมันไม่ใช่เดี่ยว
อา
ถ้าเดี่ยวมันต้อง
อา
ลึกลับซับซ้อนหน่อยท่านก็บอก
อา ครับต้องมีซ่อนกันไว้หน่อย
ใช่ฮะแล้วก็ผมก็มาหัดทำ จะไปต่อกับท่านเนี่ย อาเฮียของมอนเพราะตอนนั้นจะออกงานมอนเยอะ
อา ครับ อ๋อครับ
บอกครูครับ ถ้าผม อยากได้อาเฮียของมอนครับครู อ่ะเธอหัดทำเลยเดี๋ยวครูนั่งอยู่ด้วย
ครับ
ให้เราหัดทำแล้วเดี๋ยวลูกไหนไม่ดีครูแก้ให้เธอจะได้ทำเป็น
อ๋อ ครูแก้ให้ ครับ อ๋อ
เพราะตอนนั้นพูดง่ายหากินเครื่องมอนเยอะไง
อาครูก็ไม่ติดว่าจะต้องเหมือนทุกประการคิดเองได้อะไรได้ถูกไหมครับ
ครับครับ เขาอยากให้เราคิดได้อะ
อา
พอมาสนิทสนิทมากๆแล้วเราก็กล้าพูดไง กล้าขออ่ะ
<chuckles>
ท่านก็บอกว่าหลักมันอยู่ที่ของไทยนะแต่ของมอญเนี่ยถ้าคิด เธอคิดนะเดี๋ยวครูจะบอก ตรงไหนถ้ามันติดมาแต่บอกแล้วนะว่าต้องอ้อมเอานะซับซ้อนนะอย่าตีเนื้อแดงๆโกงๆให้เขาจับได้นะอย่างนั้นไม่ใช่เดี่ยวตีคนเดียว
อืมครับพี่ตุ่มครับอันนี้ขออนุญาตถามพี่ตุ่มรับมอบจากครูสมภพหรือเปล่าครับ
รับมอบอะไรฮะ
องค์การจากครูสมภพหรือเปล่าครับ
โอ้ไม่ได้รับผมรับจากพ่อกับพี่ชาย
อ๋อ อ๋อครับครับ
พ่อกับพี่ชายเขารับมาจาก ปลัดฟอย
อ๋อประฟอยทองอิ่มครับ
พี่ ฮะเพราะตอนนั้นจะไปบ้านพี่เวียนกันสนิทกันมาก
อ๋อครับ
สมัยหลวงพี่พรพิรมอยู่อะ
ครับครับ
ปลัดฟอยเนี่ยเขากับพี่ผมเนี่ยเขาจะสนิทกันมากเลยจงกลอะ
ครับ
จงกลเขาก็เลยขอปลัดฟอยเขาก็เลยมอบให้
ในสมัยก่อนคุณครูสมภพก็ประกอบพิธีด้วย
ประกอบฮะประกอบ
ใช้ที่ไหนบ้างครับพี่ตุ่มจำได้ไหมครับ
งานแรกเลยที่เขาทำจากไม่ได้ทำมานานก็คืองานบวชผม
อ๋อ
ครูเพราะว่าครูเนี่ยพอเขาแต่ว่าตำราของ ปลัดฟอยกับครูเนี่ยคล้ายกันมากเลยคล้ายกันมากเลยทีนี้
ครับ
ท่านบอกว่า ถ้าจะให้ไหว้อ่ะ คือท่านเลือกงานนะผมรู้ว่าไม่ค่อยไหว้ไหนแต่นี่ผมบวชด้วยไง
ครับ
บวชด้วยท่านก็เลยบอก
ทำให้ลูกศิษย์ <chuckles>
ครับเพราะตอนนั้นผมทำงานอยู่กับหมอพุ่มพิษอยู่รามาไงอยู่รามา
อ๋อครับ ครับ
ก็เลยบอกอ่ะฉันทำให้ครูประชิดก็บอก เธอต้องพูดเขาดีๆนะถ้าเขาอารมณ์ดีเขาไปไหว้ให้เพราะเขาไม่อยากรับ
อา <chuckles> ครับ
เราก็มารู้ที่หลังพอท่านรับปากเสร็จว่าจะมาอ่านการให้ ทีนี้ช่วงนั้นอ่ะบางทีผมก็ถ้าต่อเดียวผมจะแอบไปต่อที่บ้านท่าน ต่อที่บางยี่เรือนะ
อืม
ต่อก็ ท่านบอก โผล่ไปในบ้านเอ้าท่านทำไมท่านแต่งชุดขาวอ่ะ
อืม
แปลกแปลกนะผมไม่เคยเห็นนะ ครูนั่งหน้าที่บูชาครูเชฟ ยังไม่เสร็จอีกแป๊บนึงเธอรอก่อนเราก็ถามครูว่าทำอะไร ไปอ่านโองการบ้านเธอแน่เขาถือศีล
จริงครับจริงครับ
เขาถือศีล แล้วนุ่งขาวห่มขาวเนี่ย เพื่อไปงานอ่านโองการบ้านเธอ
ครับ
โอ้โหผมแบบ
อืม
ตายแล้วแบบลำนึก ครูเขาเคยแบบ สบายๆใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เราก็มาทำความลำบากครูที่บอกไม่เป็นไรเขาเต็มใจ
ครูท่านเมตตา
ถ้าเขาไม่เต็มใจเขาจะบอกเลยว่า
ไม่ไป
ก็สรุปว่า วันงานท่านไปอ่านโองการ ผมก็เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะคือไม่มีตำราวางเลย แบบท่อง คือท่านถือศีลแล้วท่านหัดท่องคนเดียวไงเหมือนท่องปฏิโมกข์อ่ะ
อืมครับ
ต้นยันจบเลยอ่ะ
ครับ
เรียบร้อยเลย ชุดใหญ่เลยฟืเตียหน้า ครูจำเนียนเป่าปีอะไรนะรุ่นใหญ่นั่นเลยอ่ะมา กลางคืนก็ได้ บารมีครูบุญยงครูบุญยังอะไรท่านมาช่วยบรรเลงให้ด้วยบรรเลงหมดมาแล้วนะ
ครับ
ช่วงนั้นผมอยู่กับท่านอาจารย์หมอคุณพิษด้วย
ครับ
ครูพบก็มาตั้งกลางคืนแล้ว ท่านก็ กลางคืนเนี่ยพอท่านก็ไม่ทานเหล้าไปด้วยกลางคืน ความจริงท่านชอบ
ใช่ครับ
อันนี้ เกิด
แต่ว่าช่วงทำพิธีท่านก็ต้องถือศีลต้องอะไร
ก่
ต้องเคร่งมากครับ
อนนั้นก็หลายวันหลายวัน
ครับครับ คุณครูสมภพได้ ให้อะไรกับพี่ตุ่มไว้บ้างครับ หรือเราระลึกถึงคุณครูอย่างไรบ้างครับ
ที่ผมได้จริงๆนะ ได้ความเงียบ ซึ่งบางทีพูดกับใครก็ไม่เข้าใจนะผมเนี่ยพอเจองานสำคัญหรืองานอะไรเนี่ยจะเงียบ แล้วแบบ คนก็เดาไม่ออก
สงบนิ่ง
ครับสงบนิ่งไม่
ครับ
เพื่อให้ใจตัวเองสงบมาแล้วทีนี้สงบแล้วมันจะทำอะไรก็ได้ประมาณเนี้ย ก็ได้ผลเพราะว่า ท่าน แบบนี้ทุกงานเลยพอถึงเสือเหนือใต้อะไรเนี่ยท่านจะเงียบ พอท่านเงียบพวกเราก็จะรู้แล้วที่จริงจะคุยกันเล่นกันนะพอท่านเงียบ ต้องเงียบหมด
ท่านจะไม่ดุไม่อะไรแต่ท่านจะทำให้เห็นก่อน นะครับ
ไม่ดุไม่ดุ
นะครับ
ไม่ดุ
ก็เรียกว่าถ้าไม่ได้มีโอกาสไปเรียนกับครูสมภพวันนั้นพี่ตุ่มก็อาจจะเป็นแบบอื่นนะครับในวันนี้
ครับ ก็โอ้เป็นที่โคนักเลงไปเลยล่ะ
ถือว่ามีพระคุณกับเรามากนะครับครับแล้วก็ได้สอนมากกว่าดนตรีด้วยใช่ไหมครับพี่ตุ่ม
<laughs> ครับครับ ครับท่านก็จะสอนทุกอย่างแหละการชีวิตการอะไรอะแต่ท่านทำให้ดู ท่านทำให้ดูมากแล้วก็เวลาไปไหนแล้วแต่ไม่ว่าจะซ้อมเมื่อไหร่ไปไหน ท่านจะมา ยัดเงินให้พ่อครัวก่อน โดยที่พวกเราไม่รู้เลย
ดูแล ดูแล
พ่อครัวแล้วเอ๊ะวันนี้ทำไม พี่ทำกับข้าวเยอะจังพี่ชายผมทำจงกลอ่ะ
ครับ
พอเสร็จงานครูก็เอาตังค์มาให้ไว้ค่ากับข้าวอะไรประมาณเนี้ย
ได้ครับ
ทุกงานไปไหนก็ ท่านหมดเยอะหมดเยอะ
ได้ครับนะครับครับ
โดยที่พวกเราไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
วันนี้พี่ตุ่มก็ยังรักษาแนวทางเพลงต่างๆที่คุณครู
ใช่ฮะ ใช่ใช่ใช่
ได้ถ่ายทอดไว้ให้นะครับ
ท่านแบบ เนียบมากเรื่องเพลงยอมรับเลยว่า
นะครับ
นิ่ง นิ่งมากเขาบอกว่าเพลงมันอยู่ในอากาศ เราอยากจะทำอะไรก็นั่งนิ่งให้ นั่ง เจริญสติให้ดี
อืม
แล้วเดี๋ยวมันจะลอยมาเอง
คือมีสมาธินั่นเอง
เพราะเพลงมันอยู่ในอากาศลอยมาเองตอนนี้เราจะเอา จีนเขมรแขกอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องนิ่งถ้าไม่นิ่งนะทำอะไรไม่สำเร็จอ่ะ
ครับขอบพระคุณครับพี่ตุ่มครับ
ครับ